สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวย Channel อยู่กับผมเบิร์ดรับนอกดาวครับ พาแฟนๆมาที่เวทีมวยราชดำเนินศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 ตุลาคม 2565 คู่ที่ 2 ของรายการครับ ถือว่าเป็นหนึ่งคู่มวยที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการเจอกันระหว่างสิงห์คีรี ทิพย์ชวานนท์ครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ คู่นี้นี่ชกกันในพิกัด 106 ปอนด์ครับเท่ากันครับไม่มีใครต่อไม่มีใคร ได้เปรียบเสียเปรียบครับ ในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยเจอครับคู่นี้สองฟอร์มหลังของนักมวยทางด้านมุมแดงครับ เอาชนะคะแนนน้องภูมิ ใต้เพชรบุรีแล้วก็แพ้คะแนนศักดิ์นรินทร์สจ.โต้งปราจีนที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านนัก มวยมุมน้ำเงินครับสายเพชรพยัคฆ์ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ เอาชนะคะแนนมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองและไฟล่าสุดก็ชนะ แสงมณี ราชประชานุเคราะห์ 42 ที่เวทีมวยรังสิตเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ถือว่าเป็นหนึ่งคู่มวยที่น่าสนใจครับตามเกมบนเวทียกที่ 3ครับตอนนี้ ก่อนปล่อยตัวเลยเปิดก่อนชกครับอยู่ที่ มุมน้ำเงินครับเป็นต่อ 11-8แต่ว่าเดินทางมาถึงตอนนี้ยกที่ 3 นี่ เลทพลิกกลับมาให้น้ำเงินทางด้านมุมแดงครับเป็นต่อ 4 ช่วงตัวนี่ครับ นี่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับยัดเข่าขวายัดเข่าขวายัดขวายัดซ้ายคืนนี่ครับ หมดยกที่ 3เราจะทักเกมกันต่อ มาตามเกมกันต่อบนเวทียกที่ 4ครับ ก่อนเปิดตัวยกที่4ครับไอไลท์ไทเกอร์ 7-1 ร่วมมวยพยกติ๊บมวยครับให้นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับกลับมาเป็นต่อ 5-4 นี่ครับต้องดูยกนี้ครับ ช่วงที่โหนี่โหกรรมการครับว่าเตือนถึง 2 ครั้งครับนี่ครับ ยิงลงไปยัดเข่าซ้าย ยัดเข่าซ้าย ยัดเข่าขวาเด้งเข่าขวา เด้งเข่าซ้ายโอ้โหเพลงเข่ากำเนิดแล้วครับยกนี้ ยกที่สี่ครับต้องดูว่า สายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนี่การฟิตซ้อมเป็นยังไงครับจะต้านอยู่หรือเปล่าครับ โอ้โหจะเข่าซ้ายเด้งเข่าขวายัดเข่าซ้าย คล้องได้ล็อกได้ล็อกยัดเข่าขวาเด้งเข่าขวา เด้งเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาคืนโอ้โห เอาละครับสู้กันด้วยร่างกายครับตอนนี้ครับ เนี่ยขยับเดินเข้าหาฟันศอกขวาไม่ถึง นี่ครับเกาะในได้เกาะได้ได้เปรียบกว่ายัดเข่าขวา ยัดเข่าขวา ยัดเข่าซ้าย ยัดเข่า เด้งเข่าขวาโอ้โห นี่ครับต้องดูว่า สายเพชรนี่ร่างกายสภาพ ร่างกายการฟิตซ้อมนี่จะดีแค่ไหนครับนี่ครับ ฟันศอกขวา ฟันศอกขวา ยัดเข่าขวา ยัดขวาคืน เด้งเข่าซ้ายนี่ครับ เอาละครับเริ่มทำได้เสียงเชียร์เริ่มมาครับสายเพชร ฟันศอกขวา ยัดเข่าขวา นี่ครับยกนี้ไม่ต้องใช้อาวุธไหนครับใช้เข่า สู้กันอย่างเดียวครับ นี่ครับขยับเดินเข้าหา นี่ครับคล้องได้ล็อกได้ยัดเข่าซ้ายขวาคืนเด้งเข่าขวา โอ้โหยัดเข่าซ้ายเกาะได้ เกาะได้ เหมือนจะผ่อนเกมไปเหมือนกันครับทางด้านสิงห์คีรี หมดยกที่4ครับตามเกมกันต่อ ตามกันต่อบนเวทียกที่5ครับของคู่ที่2ครับของรายการสิงห์คีรีแดง สายเพชรน้ำเงินครับ เข้าไปตัวยกที่5ดีตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้อยู่ที่มุมแดงครับไปต่ออยู่4ช่วงตัว แข้งซ้ายนี่ครับ นี่ครับ เด้งเข่าซ้ายเอาแล้วครับถ้าทำต่อเนื่องนี่ได้ลุ้นครับได้ลุ้นเล็กๆครับตอนนี้ครับมีเวทีบนเวทีอีก1 นาทีครึ่งครับทางด้านสายเพชร ขยับเดินยังไม่ละความพยายาม ขยับเดินเข้าหาแข้งซ้าย เตียพอ เข้าเลย ไปเลย นี่ครับฟันศอกขวายัดเข่าขวาเอาแล้วบนเวที นี่ครับอย่าท้ออย่าถอยครับสายเพชร นี่ครับฟันศอกขวา ฟันศอกซ้าย ตั้งกำแพงไว้แต่ก็ยังตีไม่ได้ครับเอาแล้วครับ ยับหนึ่ง ยัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวา ลงมานี่ครับโอ้โห นี่ครับ ยัดเข่าขวาโอ้โห นี่ครับออกมาทำอยู่ตัวเดียวครับทางด้านยกนี้ของสายเพชรถือว่าทำได้ดีครับสามารถแพ้อรุณยิม นี่ครับ หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหต้องดูครับว่ากรรมการจะให้ผ่านไม่ผ่านครับ นี่ครับต่างคนต่างมั่นใจนะครับ ดีแฟนๆจะเป็นก้าวว่าโอ้โหสุดมันนะคู่นี้ นี่ครับไปทางไหนครับตอนนี้ความได้เปรียบอยู่ที่ครับตอนนี้อยู่ที่มุมน้ำเงินครับแล้วก็ไปทางด้านมุมน้ำเงินครับ โอ้โห พลิกกลับมาชนะได้ครับ เหลือเชื่อครับสายเพชร สามารถพลุจริงๆครับสามารถเอาชนะสิงห์คีรีไปได้แบบสุดมันนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ